เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
8:12 น.ไทยติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่อีก 22,782 ราย แต่หายป่วยวันนี้มากกว่าเป็นวันที่ 4 ติดต่อกันแล้วที่ 23,649 ราย เสียชีวิต 147 ราย รวมผู้ป่วยสะสม 839,771 ราย หรือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก 29,055 ราย 8:20 น.ประจวบคีรีขันธ์ฉีดวัคซีนประชาชนไปแล้วประมาณร้อยละ 26.45 ขณะตรวจรถบัสหรูพบแรงงานต่างด้าว 42 รายติดเชื้อโควิดไป 14 ราย 8:43 น.สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่มเตียงจาก 2,000 เตียงเป็น 6,000 เตียงทั้งจังหวัดรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นขณะฉีดวัคซีนไปแล้วร้อยละ 10 ของประชากร ล่าสุด 8:55 น.เอกชนมองค่าบาทอ่อนประโยชน์ไม่ถึงผู้ส่งออกหากไม่มีตู้ส่งสินค้าขอรัฐบาลดูปัญหายอมรับความจริงแก้ให้ตรงจุด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup